วิธีเพิ่มสินค้านายหน้าในคลิป TikTok ทำแบบนี้นะ หลายคนอาจจะอยากเพิ่มสินค้าลงไปในคลิปนะ เพื่ออาจจะขายเพื่อจะรีวิวขายสินค้าอะไรก็ตามทำยังไงเดี๋ยวซัมจะสอนครับวิธีการนี้ง่ายมากทำตามได้แน่นอนนะครับ ตามมาตามมาอันดับแรกเข้าแอป TikTok กันนะครับเพื่อนๆนะครับให้คุณกดเพิ่มวิดีโอตรงกลางนะครับแตะลงไป และหลังจากนั้นก็เลือกวิดีโอที่คุณต้องการสมมติคุณแซมถ่ายมาเลยก็ได้ 15 วินะครับ กดถัดไป แล้วก็ทีนี้คุณก็กดตรงคำว่า add link ที่เป็นเครื่องหมายบวกของคุณ แล้วคุณก็กด product อันนี้คือสินค้าที่คุณเคยเพิ่มไว้แล้วนะครับ ที่คุณเคยโชว์ไว้หน้าร้านค้าของคุณ ถ้าคุณอยากจะกดเพิ่มสินค้าอื่นเพิ่มกด add more product ด้านล่างนะครับ สังเกตตำแหน่งเอาน้องใครใช้ภาษาไทยนะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับ product marketplace ก็เพิ่มได้เนี่ย อันที่2เนี่ยแตะลงไป ก็เลือกเอาคุณจะใส่ลงไปหน้าช่องคุณนะครับ เห็นไหมไม่ยากสมมติคุณจะเอาอันแรกนี่คอนซีลเลอร์อันแรกนะครับ เข้าไปในคลิปกดอันแรกกด add กด add พิมพ์ชื่อใหม่ ที่คุณอยากจะให้เขาอ่านง่ายๆคอนซีลเลอร์หน้าเด้งทำให้มันน่าอ่านน่าดูมากขึ้นก็พิมพ์ลงไป แล้วกด add เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้เลย แค่นี้นะครับ คุณโพสต์คลิปลงไปเนี่ย ปกติมันก็จะไปอยู่ในใต้คลิปในหน้าได้แล้ว ไม่ยากนะครับ ไปลองดูแล้วกันนะ สงสัยตรงไหนไม่เข้าใจอะไรถามได้ครับ โอเค เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะไปลองทำดูนะทุกคนติดตรงไหนไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้แซมเชื่อนะว่าหลายคนอยากจะขายสินค้าง่ายๆแบบนี้ดูก็ลองทำก่อนได้ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน่อย ใครชอบความรู้เรื่องการจับมือสอนทำออนไลน์ก็กดติดตาม krusamtv ไม่ได้ ไม่อยากพลาดคลิปพลาดไลค์ก็แอดเพื่อนที่และ @krusam ในวันนี้ krusamtv ขอไปก่อนแล้วก็รักทุกคนมากๆนะดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือทุกคนในครั้งนี้เชื่อว่าหลายคนคงติดตรงนี้แหละ คนเก่งเราก็ดีไปคนไม่รู้ก็ได้เรียนวันนี้แหละนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย